ครับก็ต่อจากเอ่อเมื่อช่วงเช้านะครับ ก็ ผมได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ตัว Apple Watch Series สอง นะครับผมตัว สี่สิบสอง มิลตัวนี้ เนื่องจากเอ่อเครื่องมันมาในอาการที่ว่าเปิดไม่ติดนะครับ แล้วผมก็ทำการแกะเครื่องเพื่อทำการตรวจเช็คนะ ปรากฏว่าตัวแบตเตอรี่นะครับ มันมีอาการบวมนะครับผม ก็แบตเตอรี่น่าจะเสียครับ ก็เลยลองทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วก็ลองชาร์จทิ้งไว้นะครับ ประมาณเอ่อเกือบเกือบชั่วโมงอ่ะ เครื่องก็ ติดขึ้นมานะครับผม แล้วก็สามารถ ใช้งานได้นะครับ อ่า ที่เหลือก็ น่าจะเป็นจากสาเหตุที่แบตเตอรี่มันเสียนะครับ มันก็เลยทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาทำการ ประกอบเครื่องนะครับ ก็คือติดกาวปิดผนึกเข้าไป แล้วก็ เป็นอันจบงานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อน แล้วก็จะติดกาว กาวที่ผมใช้ก็จะเป็นกาวหลอดนะครับ เป็น ที เจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้ จะเป็นพวกกาวสำหรับพวกงานซ่อมโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ notebook notebook จะใช้กาวตัวนี้ ก็ผมจะทำการทากาวนะครับ ไปรอบๆตัวเรือนนะครับ ก็คือจะไม่ได้ทาเยอะนะครับผม แค่ ให้มันติดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เยิ้มเกินไปนะครับ อ่า พอผมทารอบแล้วเดี๋ยวผมก็จะประกบจอ เข้าไป มันจะมีล็อกของมันนะครับ มีเขี้ยวของมันอยู่ ต้องเล็งให้ลงเขี้ยวดีๆ แล้วก็เอามือกดไว้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยของผมในการหนีบจอไว้นะครับ หนีบจอให้กาวมันติดแน่นนะครับ กับตัวเรือน นี่ครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับซีรีส์สองนะครับเครื่องนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะครับทำการเปลี่ยนวงเปลี่ยนแบตเปลี่ยนกระจกอะไรพวกนี้ก็สามารถส่งมาที่ร้านได้นะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวผมขอจบคลิปสรุปงาน Apple Watch Series สอง แค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ